ค่ะวันนี้นะคะพอดีมีสีใหม่เข้ามาด้วยกัน 3 เฉดสีด้วยกันนะคะแม่ค้าก็เลยจะมาแนะนำเพิ่มเติม สีใหม่สำหรับสีที่แม่ค้าใส่อยู่นะคะ ตอนนี้นะคะเป็นสีแดงเลือดหมู สีนี้สวยมากเพิ่งมาเลย อันนี้เราสั่งตัดกับโรงงานโดยตรงเลยนะคะ เป็นสีมาใหม่เลย สวย แล้วรุ่นนี้นะคะ เนื้อผ้าเขาทำผ้าดีมากเลย ผ้ามันจะเป็นอันนี้อีกสีหนึ่ง เป็นสีน้ำตาล น้ำตาลเขาจะทำตัดขอบสีแบบ ออกสีส้มอิดๆหน่อยๆนะคะ เนื้อผ้าเนี่ยนะคะเขาจะเป็นผ้าจุติอะค่ะ รุ่นนี้เวลาเราซักสามารถซักเครื่องได้เลย หรือซักมือก็ได้ ซักแล้วไม่เป็นขนนะคะ แล้วก็เวลาเราเดินทางหรืออะไรเงี้ยค่ะ ใส่สามารถหยิบมาใส่ได้เลย เพราะว่าผ้ามันไม่หยาบรุ่นนี้ผ้าดีมาก ซักไม่ขึ้นขน ทรงไม่ย้วย คอไม่ย้วยไม่ยานนะคะ ใส่ได้ตลอด แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ความพิเศษของมันก็คือเขาจะทำจ้ำที่ปลายแขน แต่งจ้ำที่ปลายแขนกับแต่งลายที่ขอบปกสวย นะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะทรงอันนี้จะเป็นทรงของผู้หญิงนะคะ ทรงผู้หญิงเขาจะไม่ทำมีกระเป๋านะคะ แต่ถ้าทรงผู้ชายเขาจะทำแบบมีกระเป๋า เดี๋ยวเราให้ดูความแตกต่างก่อนละกันเนาะ อันนี้ทรงของผู้ชายไซส์ M แล้วก็นี้ไซส์ M ผู้หญิง ไซส์ M ผู้หญิงจะไม่มีกระเป๋า แล้วก็เขาจะทำทรงเข้ารูป ทรงเข้ารูปมากกว่า จะมีความโค้งความเว้า แล้วก็ความยาวของผู้หญิงจะสั้นกว่าของผู้ชาย ของผู้ชายเขาจะเป็นทรงตัวปล่อย นี่นะคะ ความยาวของแขน แล้วก็จะมีกระเป๋าให้ เดี๋ยวเรามาไล่เฉดสีกันก่อนละกันเนาะ เอาเฉดสีใหม่ก่อนเลยละกันนะคะ สีที่แม่ค้าใส่เขาเรียกว่าสีแดงเลือดหมูนะคะ แม่ค้าใส่ไซส์ M นะคะ รอบอก 32 นะคะ แม่ค้ารอบอก 32 ส่วนสูง 166 นะคะ แล้วก็เนี่ยใส่ก็คือก็ยังเหลือที่แขนหน่อยหนึ่งเนาะ ความยืดหยุ่นของเนื้อผ้ารุ่นนี้เขาก็ยืดได้ดีนะคะ คือสามารถยืดขยายออกได้อีก เพราะว่ารุ่นนี้ไซส์ M รอบอกจะอยู่ที่ 34 เนาะ ค่ะ อันนี้อีกสีหนึ่ง สีที่มาใหม่ก็คือสีน้ำตาล แล้วก็อีกสีหนึ่ง ก็คือสีเหลืองมัสตาร์ด อันนี้สีมาใหม่ สีเหลืองมัสตาร์ดก็สวย เขาจะทำตัดขอบสีขาวสีดำ นะคะ สีของทางร้านเรานะคะ ก็จะมีสีฟ้าด้วย อันนี้สีฟ้าใส่วันแม่ได้ สีฟ้าเขาจะทำตัดขอบสีขาวกับสีน้ำเงินนะคะ นี่สีฟ้า สีต่อไปเป็นสีแดงค่ะ แดงอันนี้เป็นแดงสด แต่ที่แม่ค้าใส่คือแดงเลือดหมู บางคนกลัวว่าโอ้แดงอันนี้มันจะฉูดฉาดเกินไปเนาะ อยากได้แดงที่มันซอฟต์กว่านี้ลงมาสักหน่อย ก็คือจะเป็นแดงเลือดหมูนี้ก็ได้ อันนี้มาใหม่ อันนี้แดงรุ่นนี้รุ่นแรกของเรา ใส่ตรุษจีนเหมาะมาก ใส่รับซองอั่งเปาอะไรเงี้ยสบาย เพราะบางบริษัทบางอะไรเป็นบริษัทคนจีนนะเนาะคะ เขาก็แบบอยากจะให้พนักงานใส่สีแดงก็เนี่ยสั่งของเราไปก็ได้ค่ะ นี่ผ้าดี สีแดงรับทรัพย์ แล้วก็สีต่อไปเป็นสีขาวค่ะ สีขาวก็สวย อันนี้เขาจะทำตัดขอบสีกรมกับสีฟ้า สำหรับลูกค้าบางคนนะคะ สอบถามกันเข้ามาว่าทางร้านเรามีบริการรับปักหรือเปล่า ตอนนี้ทางร้านเรายังไม่มีบริการรับปักนะคะ แต่ถ้าเกิด เป็นหมู่สำนักงานหรือว่าเป็นตามโรงพยาบาลหรืออะไรจะสั่งเสื้อกับทางร้านเราสั่งจำนวนเยอะๆแบบปริมาณเยอะๆเลย ทางร้านเรามีของให้นะคะ คือสามารถ inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลย เรามีของให้ คือสั่งกันเข้ามาได้เลยอะค่ะ เพราะเราขึ้นตรงกับโรงงานโดยตรงเนาะ มีจำนวนเยอะเลยค่ะ แล้วก็อันนี้สีต่อไปเป็นเขียวมะกอก เขียวมะกอกก็สวย สีนี้ก็ขายดีมาก เขียวมะกอก มันแบบมันสดดีอะ แล้วมันไม่ค่อยขี้เปื้อนด้วย อันนี้เขาจะทำตัดขอบสีส้มอีกกับปลายสีขาว สีต่อไปเป็นสีชมพูนม อันนี้สีโปรดแม่ค้าเลย สีนี้สวยมาก มันหวานดีน่ารัก สีนมเย็นค่ะ สีนี้สวย สีต่อไปเป็นสีเหลือง สีเหลืองนี่ก็ใช้บ่อย ใช้กันบ่อยค่ะ ใส่วันพ่อ ใส่สถานที่ราชการ โรงเรียนก็ใส่ บางท่าน บางท่านที่เป็นอาจารย์ เป็นคุณครูก็มาสั่งกับที่นี่ได้อะค่ะ ใส่สีเหลืองเนาะ สีต่อไปเป็นสีชมพูกุหลาบ นี่นะคะ สีที่แม่ค้าแนะนำนี่นะคะ ก็คือจะมีทั้งของผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิงเลยนะคะ สีจะเหมือนกันทั้งของผู้หญิงของผู้ชาย แต่จะแตกต่างกันตรงที่มีกระเป๋ากับทรงลักษณะทรง อันนี้ชมพูกุหลาบ แล้วก็สีต่อไปเป็นสีม่วงค่ะ สีม่วง ม่วงนี้ก็ม่วงสวย บางทีพวกหมู่แบงก์หมู่ธนาคารก็มาสั่งกันเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ สีม่วง แล้วก็อันนี้สีดำ สีดำ สีดำเขาก็จะทำตัดขอบสีเทาเนาะ สวยดี สีต่อไปเป็นสีน้ำเงิน น้ำเงินนี้ก็ใส่ออกมาสวยนะ สว่างดีขับผิว น้ำเงินเขาจะทำตัดขอบสีเหลืองด้วยนะคะ ต่อไปเป็นสีเทา อันนี้สีเทา สีต่อไปเป็นสีกรม เป็นแบบออกสีกรมดำนะคะ สีกรมเขาจะทำตัดขอบสีขาวกับปลายเขาจะแต่งสีเหลืองมัสตาร์ด แล้วก็สีสุดท้ายเป็นสีส้มอิฐค่ะ ส้มอิฐ ส้มอิฐก็สวย จะแต่งปลายสีน้ำตาลหน่อยๆเนาะ ส้มอิฐ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องตารางไซส์กันนะคะ ตารางไซส์ ไซส์ M ไซส์ M ก็คือไซส์ที่แม่ค้าใส่ ไซส์ M รอบอกจะยืดได้ถึง 34 นะคะ แล้วก็ไซส์ L รอบอกยืดได้ถึง 36 ไซส์ XL รอบอกยืดได้ถึง 38 แล้วก็ไซส์ 2XL รอบอกยืดได้ถึง 40 ค่ะ แล้วก็ตารางไซส์ของผู้ชายกันบ้างนะคะ ตารางไซส์ของผู้ชาย ไซส์ M รอบอกยืดได้ถึง 40 ไซส์ L รอบอกยืดได้ถึง 42 ไซส์ XL รอบอกยืดได้ถึง 44 ไซส์ 2XL รอบอกยืดได้ถึง 46 แล้วก็ของผู้ชายมีถึงไซส์ 3XL ใหญ่สุดรอบอกยืดได้ถึง 48 ค่ะ 3XL ก็คือจะไซส์แบบคนตัวใหญ่เลย บางคนอยากได้ไซส์ใหญ่กว่านี้อีกนะคะ ยังไงต่อไปอ่ะเราอาจจะมีสั่งไซส์ใหญ่กว่านี้ขึ้นมาอีก ยังไงติดตามรับชมกันได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะสั่งซื้อสินค้ากับทางเรานะคะ หรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามกับเราได้ตลอดเวลา เราจะมีแอดมินคอยตอบคำถาม คอยอธิบายให้ลูกค้าตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วก็หรือสามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ เดี๋ยวไงเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปละกันนะคะ ถ้าใครสนใจก็คลิกเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลย หรือสงสัยอะไรก็ inbox เข้ามาสอบถามได้ค่ะ ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ